เอาไหม
เฮ้ย
มันแล่นลงสาน้ำเองไม่ได้เห็นหยังเลย
โอ้ยสบายตัวอีหลี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปุยยาตยากอาม่าหมูเอาหมวยอาตาเอิมนะครับผมนะ โอ้ทำไมมันรันทดอย่างนั้นล่ะลูกโอ้ยมาดิสิ พี่โอ้สุภาควายมาทำอีหยัง ตอนนี้นะครับผมก็รังแกทั้งเก่งนะเขาเจ้านะครับเพื่อนๆนะดูเก่งเลย อ่ะแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรานะครับผมมาวิ่งไล่วงไล่วัวนะครับผมแล้วก็ไปวิ่งเล่นทุ่งนามาวันนี้เราจะ ต่อเนื่องกันเลยเนาะกลับไปอาบน้ำให้ข้าวเจ้านะครับเพื่อนๆนะ มันจะสะอาดไหมเนาะวันนี้
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
ทำไมมันเสีย
เราไปอาบน้ำกันดีกว่าพี่
บ้า
เจ้าอาบน้ำกินกับลูกปะ
จะอาบน้ำไหมฮะข้าวเจ้า โอ้ยเลียด้วยไปลูกมาขึ้นมาไหมเขายอมขึ้นไหมเนี่ยครับพี่
ไป
เจ้าพี่
เจ้าขึ้นลูก
โอ้เดี๋ยวจับไว้ก่อนจะไปไล่วัว มาลูกมาโอเคครับเพื่อนๆนะ ปันเหนียวไป มา โอ้ยหนัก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 มันเปียกน้ำ ไปลูก โอเคข้าวเจ้าวันนี้เดี๋ยวพ่ออู๋จะไปอาบน้ำให้ข้าวเจ้านะลูกนะโอ้ยโหยหาวัวไหมเก่งเขาบอกโหยหาวัวเขาคิดถึงวัว
พี่ลงสัก10 EP นะ
พี่จะรู้ว่ามันเหนื่อย โอเคปะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านของเก่งนะครับไปครับผม Let's go มันเกียร์เอ็นยังนี่
ถ้ามันเอ็นแล้วมันดันไปข้างหน้าได้ครับ ได้ไหมได้ยัง เอาไปมันต้องได้สักเกียร์นะ เกียร์เดินหน้าครับ ไปลูก
ไปอาบน้ำกันลูก
กลับบ้านกันลูก
อากาศเย็นสบายมากนะครับ ได้คนเข้าผิวแล้วรู้สึกดี
มีชุดมาเปลี่ยนไหมฮะ
มีผมมี อันนี้เนี่ยอันนี้ชุดเก่งแต่ผมใส่ชุดผมมาอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนชอบไหมครับโอ้เย็นสบายเลยไปอยู่พี่อู๋ที่ขอนแก่นดีกว่ามั้ง
บ้านอู๋มีวัวไหมครับ
ไม่มี มันไม่ไป เฮ้ย โอ้เราเลี้ยวไหนนะครับ
ขวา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 ครับ
ขวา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 
โอ้
โอ้ ย
ใช่
มันต้องเบรกก่อนเหรอ
ใช่มันเหวี่ยงไงพี่
โอ้
นั่น
เฮ้ยมีวัยรุ่นเมกาด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวัยรุ่นเมกาว่าไงว เฮ้ยมาดิแข่งกันเปล่า แข่งเปล่าแข่งเปล่า แข่งนะเอาไปเล่นนะ
เมื่อกี้นี่คือป้าเจ้าของรถนะครับ
เอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ด้านหน้ามีผู้บ่าวเสื้อส้มมาเพื่อนๆ ปั่นโคตรเร็วเลย เฮ้ย โอ้ มีตามนโยบายป้องกันงดเยี่ยมข้าวเจ้าด้วยนะครับช่วงโควิดนะครับเพื่อนๆโดนแม่ดุแน่โดนยายด่าแน่
ยายด่าแน่แม่
ยายด่าแน่
มันแลนลงสาน้ำเองไม่ได้เห็นหยังเลยปล่อยปุ๊บมันแลนลงไปเลยเอามันขึ้นมาแล้วนี่พยายามมาให้มันเล่นน้ำ
ไม่ต้องฝากอันนี้ไว้แทน
นี่คือสถานการณ์จริงเก่งรอฟ้อง
ให้เบิร์ดเอารถจ่ายเราจะเป็นคนเป่าขนให้ยายไม่เอานะยายนะ
เป่าเอง เป่าเองตัวเนาะ
ไม่
พยายามบ่ให้มันลงไปแล้วแม่บอกว่าข้าวเจ้าอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะไม่ทันจริงๆพยายามขึ้นมาแล้ว
ยายต้องเป่าให้แล้วเหรอครับ
ยายไม่เอา
<laughs>
มาเข้าบ้านเลย
ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ยายไม่เอา
ไม่เอาเลยไม่เอา
มาเลยมาเลย
ไม่อาบน้ำเขาเจ้าก็นั่งอยู่นี่ก็ได้อะโอ้ย
ลุกไป
ตัวย่อยตัวย่อย
เฮ้ ย
<laughs> อาบน้ำดีกว่าลูกไป
อาบถ้าเขาก็อาบตรงนี้ครับ
ได้ครับเนี่ยอันนี้อ่างอาบน้ำของข้าวเจ้าอ่ะ
ไหนโอ้หรูหรามาก
นี่อาบจ้ะ แม่อูเอาน้ำให้อูด้วยสิน้ำไหลไหม อู้ขอหน่อยอู้ สดชื่น เจ้าเก่งเก่งยังไม่อาบใช่ไหมครับ
ตามสบายเลยครับ
เก่งเหนื่อยมาจาก EP ที่แล้วครับเพื่อนๆวิ่งกันเยอะอ่ะไปครับแต่ shake hand shake hand แมนแล้วแมนแล้ว มาข้าวเจ้าลูกอาบน้ำกัน
พระเจ้ามาอาบน้ำแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะประสานงานกันระหว่างพี่เมย์กับอูนะก็เดี๋ยวอูจะอุ้มมาให้พี่เมย์อาบน้ำให้มาลูกมา
ได้ พระเจ้ามานี่มา
มาข้าวเจ้าลูก มานี่มา อาบน้ำปอมแปมมือก่อน โอ้ยดูหน้าสิครับเพื่อนๆเล่นขี้โคลนมาเต็ม steam นะคลิปมันก่อนเนาะอ่ะมา นี่ฮะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นปกติไหมครับที่อาบน้ำแล้วจะนิ่งแบบนี้
เจ้าคนนี้อยู่แล้วเวลาอาบน้ำ
เป็นหมายเรียบร้อยตลอดเวลานะ
ก็ไม่เสมอไปครับ
<laughs> แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบหมดฤทธิ์แล้ววิ่งทั้งวันเลยนะคลิปที่แล้วอ่ะครับผมเอาหน้าด้วยพี่เมย์เพราะว่าหน้าก็เลอะแต่ระวังเข้าตากับจมูกจากเป็นเสืออยู่ดีๆผมกลายเป็นบาร์บี้เลยวันนี้ไปเล่นกับป๊าป๊าอูมารักป๊าป๊าอูบ้างยังเดี๋ยวป๊าป๊าอูมาเล่นด้วยบ่อยๆว้ายเป็นขอโทษขอโทษ ถูหลังถูหลังอีเมย์เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
ขนเหมือนกังฟูเหมือนกันนะเนี่ย
หยังวะ
กังฟูคือใคร
พวกนี้มันเป็นใครวะมาทำอะไรกู ผิวเรียวสวยมีกล้ามเนื้อร่างกายกำยำหล่อเหลาเหมือนณเดชน์ต้องข้าวเจ้าสิครับโสดสปอร์ตใจดีไม่เคยมีลูกข้าวเจ้าสิครับ
ใช่เหรอ
ใช่เปล่าเราโสดหรือเปล่าเราอะ มันหยังโอ้ยสบายตัวอีหลีสบายตัวอีหลีมาแม่ มาเล่นกับข่อยเนี่ยมาเล่นกับยักษ์
เออ
เนี่ยอารมณ์ดีแล้วนะครับเพื่อนๆนะ
โคตรดีดเลย เออ
โอ้อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยเว้ย อยากออกมาแล้วไปอยากออกมาแล้วไปบนเล่นน้ำดอก
เออ
มึงไม่ได้เข้าบ้านอีหลีเด้มือนี้นะอันนี้ก็เป็นบ้านผมนะครับเพื่อนๆนะ ไม่มีใครอยู่ โอ้ยเอาไปขายสบอเอาไปขายสบอตอนนี้บ้านนี้ก็ เป็นของผมเต็มที่แล้วนะครับไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ฮะนี่ฮะ อารมณ์ดีอารมณ์ดี อันนี้ก็เป็นห้องทำงานนะครับผมด้านนี้นะครับแล้วก็ลานโล่งๆห้องครัวอันนี้ก็เป็นรถสปอร์ตนะครับผมเปิดประทุนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านบนนะครับผม
โอ้โคตรหรูเลย
ก็หรูหรานะครับเพื่อนๆ
ใคร
เออ
อารมณ์ดีอารมณ์ดี ไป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 เป่าขนเป่าขนดีกว่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้องไม่สบายนะครับเพื่อนๆนะโอ้อันนี้ก็โดดขึ้นมาเองเหรอ
ใช่กระโดดขึ้นมาเล่น
อันนี้ก็ที่ประจำของคุณยายยายก็อยู่เจ้าล่าเริง
เอ้ย มองอะไรวะ
ยายกลับมาเมื่อไหร่มึงโดนตีแน่
เฮ้ ย
อยากใส่เดี่ยวกับตากล้องเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาละ
เอาหมวกไว้ ใส่หมวกไว้ลูกใส่หมวกไว้จะเป่าขนแล้วใช่ไหม อันนี้พ่อเก่งมาแล้ว พ่อเก่งอาบน้ำมานะครับผมอันนี้ก็แบบโอ้เอาไว้แบบนั่งกินข้าวกันในครอบครัวใช่ไหมอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็มีอาหาร
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
มีที่วิ่งเล่นนะครับผมเขาเจ้าก็อยู่แบบอีสานอีสานแบบบ้านเรานะฮะ โอ้ย เป่าขนไหม โอ้ยมันจะเปิดประตูมันมองจะมันเตรียมหนีเตรียมหนี
มองอะไรวะ
มีเปิดมีปิดออกไปอีกแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยไปยัง
เฮ้ย เฮ้ย
สงสัยว่าใครมา
ใครวะ ไม่เห็นมีใครมาเลย
คนนี้
เฮ้ยไง
ใครวะพ่อไง
เอาเหรอ
เราไม่รู้เอง ใครวะใครวะพ่อเขาเอาเจ้าของบ้านโอ้ยได้ไม่ได้ น่ารักจังเลย นี่คุณพ่อมาแล้วสวัสดีครับ
เป่าหนูใช่ไหม
พ่อเป่าให้เหรอ
เอาคนมาก
โอ้ยพ่อก็อันนี้ลูกรักพ่อเลยใช่ไหมครับ พ่อหน้าเหมือนกันทั้งตระกูลจริง
เออเออใช่มองข้างอ่ะ
หน้าเหมือนน้องแบงค์น้องเก่งมาก คุณพ่อเป่าให้นะครับผมนี่
นี่
น่ารักั
น่าร ก
แต่มันดื้อไปหน่อย
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับมาโมที่เขาเคยเลี้ยงนะครับเพื่อนๆไซบีเรียนก็ความดื้อมาโมแม่ง1อันนี้150 50 แรงม้า
เออ
เฮ้ยทำสปาสบายจังเว้ย
นวดให้นะคะคุณลูกค้า
โอ้ยนวดแรงๆเด้ออีป้า
โอ้เอาท่าไหน
เหยียบหลัง
เหยียบหลังแล้วไม่ได้
เดี๋ยว
มีผ่อนคลายไหม
มาแนวญี่ปุ่นเลยเว้ยวันนี้เนี่ยนะเอ้ยจะหลับแล้วหมดแรงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวให้เขาเป่าขนก่อนนะ
เออ
A few moments later.
เฮ้ยกลับมาหล่อแล้วลูก
แก้ว
เดี๋ยว
แต่ก็ได้แผลไปเยอะเหมือนกันนะลูก
อ้าว
ยืดอะไรขนาดนั้น
มีการคานมาหน้าพัดลมด้วย อยากไปเล่นกับข้าวสากอ่ะ
ไอ้ข้าวสากเนี่ยชื่อเขามี story ด้วยนะข้าวสากเนี่ยมาจากที่อยู่ๆก็พูดขึ้นมาเองข้าวสากข้าวสากข้าวสากแต่ว่าไม่มีตัวที่จะมารับชื่อนี้สักทีเหมือนมันมีชื่อมาก่อนอะพี่พอตัวเนี้ยเขามาก็เลยอ่ะเอาข้าวสากไปนะลูก
อันนี้คือเราไปขอเขามาเหรอเก่งหรือว่าแบบเขาให้มาเขาแบบให้มาเลย
ไม่ใช่ครับเหมือนไปถูกชะตาเขาไหมตัวนี้ก็ซื้อ
อ๋อถูกชะตาก่อนใช่ไหมครับ
มานะครับ ใช่ครับไปถูกชะตาแบบว่าไปเจอมาแต่ว่าตัวเนี้ยเขามียืนคุยด้วยเนี่ยเขามีเจ้าของแล้วแล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยมีคน
มาไปหาข้าวสากกันดีกว่า
จะจองแล้ว
วายผู้เล่นด้วยดำเด้อเล่นดำเด้อว้ายอยู่ที่เบเด้อ
เออ หนีพี่เมย์ไปด้วย
นี่ข้าวสากนี่
สวัสดีครับ นี่ข้าวสากลูกขอข้าวสากหน่อย
เต้า
มันกินไม่ได้นะลูก
เอาข้าวเจ้าก็มาลูก
เฮ้ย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 
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเปิดประตูให้น้องออกมา เหนื่อยไหมลูกทั้งวันเลยข้าวสากนี่หนึ่งเดือนอยู่ต้องให้แบบว่าไม่ให้เขาแบบว่าเลียอะไรแปลกๆเนอะไม่งั้นเดี๋ยวเขา
จริงๆเด็กๆเขายังภูมิคุ้มกันต่ำนะครับพยายามแบบให้เขาแบบสะอาดที่สุด
ครับ
ไม่ผมจะไม่ค่อยให้เขาเดินพื้นจะบอกว่าไม่ค่อยเขาก็ไม่ได้สิเพราะว่าเพิ่งเอามา
อุ้ยตาสวยมากอ่ะ
ดูทุกคน ใช่ตาสวยมากนี่ไม่ใช่ลูกของเขาเจ้าเขาสวยนะ
เป็นลูกของผมเอง
ใช่เป็นลูกของเก่งมาฟักจากไข่
ผมกกมาเองไข่
ไข่
ไข่เป็นฟองอ่ะ
หำ
เป็นไข่เป็นฟองไข่เป็นฟอง
ฟองแล้วกกมา
อ๋อ
เพื่อ
มา
ไปหาคุณพ่อนะลูกมา เอาข้าวเจ้าลูกหนูต้องเอายังเป่าไม่เสร็จนะน่ะไปสังคตังอีหลีด้วยน่ะ
เออ
ไปสังคตังดิ โอ้ยมันไม่ได้ลูกหัวขาดหัวขาดหัวขาดก็คือหัวขาด
สวยประตูหลุดเลยลูก
เออประตูหลุดเลย
ไปต้องไปเป่าก่อนนะลูกเนาะมันฟาดหรอ
แต่ฟันใช่พ่ออุ้มไปเล่น
อ๋อพ่ออุ้มไปเหรอ
ใช่
ลูกสาวผมอ๋อย้ายบ้านแล้วคุณพ่อของพ่อเก่งก็ไปดูแลฟ่านๆผมก็ดูแลเขาเจ้าไปเขาเจ้าไป
ไป
ก็คือฟันเรากินนี่
แล้วเราก็จะเอาข้าวเจ้ากลับบ้านด้วย
ไปเลยครับไปเลยเขาเจ้าขึ้นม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 าเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเร็วโอ้
อ่า
ตายแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย เข้ามาเข้ามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเขาจะขึ้นมาลูกมาเป่าขนขึ้นมาไหม โดดขึ้นมาเร็วๆโดดขึ้นมารู้เรื่องนะทุกคน
ไปแล้ว
คือเขามองนะเขารู้เรื่องนะแต่ว่าเขาไม่ขึ้นมานะครับไม่เป็นไรแต่ว่าต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยที่นี่เขานี่คุณแม่ซื้อข้าวจี่มาให้ครับแต่ว่าไม่รู้คุณแม่ไปไหนแล้วเมื่อกี้ก็ให้เขาไปอาบน้ำที่ห้องคุณแม่เองด้วยน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็หาสบู่ให้ด้วยนะครับนี่ข้าวจี่แถวบ้านของข้าวเจ้านะครับเหนียวมากนะฮะเหมือนแบบทำมาแล้ว7 เดือนเราเล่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 นเหนียวเหนียวเขาเหนียวคุณเหนียวจริงๆนี่ฮะนี่แต่ก่อนผมอยู่บ้านอาม่าผมก็กินอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยเขาสวย
เขาสวย
กินข้าวจี่
มา
กินไม่ได้หรอกไม่กล้าให้นะลูกเขา ก็เป็นลูกกับป้าก็จะให้กินอยู่โอเคเดี๋ยวต้องจับข้าวเจ้าอ่ะมาเป่าขนให้เสร็จก่อนตอนเนี้ย
ใช่
มันจะไม่เสร็จเลยทำอะไรลูก มุมนี้แต่ถ้าเกิดอลิเดินผ่านนะครับผมก็จะโดนหาเรื่องจนต้องเอากล่องกระดาษมาปิดนะที่ดูนี่ตรงนี้มุมประจำที่เราเห็นกันอลินี่ไงคุณพ่อมาแล้วป้าลูกกลับบ้านลูก
แอบมอง
โอเคป๊าป๊าไปแล้วลูกป๊าป๊าอุไปแล้วนะป๊าอุไปแล้วนะอาแม่ข้าวจี่ป๊าเพื่อนๆมาป๊าป๊าอุไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกับข้าวเจ้าใหม่วันหลังนะครับให้เขาไปพักผ่อนเถอะผมว่าเขาแบตจะหมดแล้วแหละครับเพื่อนๆนะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็ติดตามที่แฟนเพจข้าวเจ้าหมากกวนตีนทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็กดติดตามในเพจอู๋จุน HI-END แล้วก็ช่อง YouTube อู๋จุน X2 ของแคทเกมนะครับเพื่อนๆวันนี้2คลิปในวันเดียวเลยนะครับสุดมากเหนื่อยมาก
อย่างโหด
ถามจริงๆเลยจากใจเก่งเหนื่อยไหม
เหนื่อยจริงๆนะ มันเกิดอะไรขึ้นพี่ ภาพตัดอ่ะ
ทุกอย่างมันเร็วมากทุกอย่างมันเกิด
ผมไม่คิดว่าเอาจริงๆนะผมไม่คิดว่ามันจะมีวัวด้วยซ้ำเดี๋ยวเอาเนี้ยรับดูนะนั่ง
ได้
ไม่มีแรงเขาดังล็อกอะเมื่อกี้พี่เหนื่อยจริงๆฮะเหนื่อยจริง
นอกจากแฟนเพจเขาจะหมากกวนตีนมีเก่งขายครีมกับน้ำหอม
ผมเป็นโลชั่นน้ำหอมครับที่พูดได้ใช่ไหม
พูดได้
แล้วก็ที่เพจ Level Up Cosmetic Thailand นะครับแล้วก็อื่นๆนะฮะถ้าเกิดว่าอยาก follow ข้าวเจ้าเพิ่มเติมก็จะเป็นรูปหรือความทะเลอื่นๆก็จะตามได้ที่ณัฐพลศรีนารางเป็น Facebook ผมเอง
อ๋อได้ครับผม
ได้ขาย
ได้เลย
สวย
ขอบคุณมากเลยครับเก่งเดี๋ยวไปหาลูกก่อนนะ
ครับ
มีเก่งลูกมานี่
ฟันฟัน
หนูจะมาหาป๊าป๊ายังคะ
มา
หนูไปหาป๊าป๊า คือเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวฟันฟันท้องอยู่แล้วเดี๋ยวฟันฟันจะแบบโดนแรงเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแทง โดนแทงซะล่ะ เอาลงมาเอามุม
จะเอา
อยากเล่นกับเขาเหรอไป อยากเล่นกับเขาเหรอไป
ใช่
ข้าเจ้าบ๊ายบายข้าเจ้าบ๊ายบายข้าวสวยบ๊ายบายไปแล้ว ไปแล้วครับเพื่อนๆครับไปจริงๆแล้วนะเดี๋ยวเจอกันนะวันนี้เพื่อนๆไม่ได้ลงไปเลยเพราะว่าหนูท้องอยู่นะคะไม่น้อยใจนะน้อยใจไหมคะไม่น้อยใจรักป๊าป๊าไหมคะรักป๊าป๊าทำยังไงคะรักป๊าป๊าไม่น้อยใจ ก็เดี๋ยวฟันแทงนะครับเพื่อนๆนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผมอย่าไปเล่นกับความรุนแรงในช่วงนี้
แรงมากเลยนะ
โอเคปะ let's go บ๊ายบายครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับน้องๆคนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถืออย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ